ครับเขียวใบท่อมนะวันนี้มันอยู่ที่เก้าธันวาคมนะครับตัวนี้แรงดันขึ้นช้านะ ส่งเข้ามาซ่อมเดี๋ยวมาดูกัน อืม เอ นี่ไง น้ำมันเครื่องแห้งนะครับสาเหตุนี้ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนอ้าวอันนี้ คลายตัวด้วยนะครับไม่รู้ไปยันด้านในหรือเปล่า เกิดจากน้ำเครื่องแห้งครับดึงยันตรงนี้ ไม่เป็นไรครับซ่อมได้เดี๋ยวซ่อมให้แป๊บเดียวแล้วครับ สุด ผมรู้สึกสุดไปทั้งหัวเลยอาการนี้ก็คือเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ เปลี่ยนทั้งลูกนี่เลยจบนะครับเพราะว่า อันนี้มันสุดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ลองกลิ้งดูก็มีอาการคดนะครับเพราะมันกระแทกลงมา เราเปลี่ยนทั้งลูกเลยดีกว่าจบกว่านะครับ แทนที่จะเปลี่ยนแค่ชิ้นนี้นะครับเพราะแหวนยังไงก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนอย่างนี้ไปเลยนะเดี๋ยวก็มาประกอบ นิดเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วสำหรับลูกค้าผมนะครับอาการเนี้ยนะ น้ำมันเครื่องน่าจะมีปัญหานะครับ จริงๆท่านขันน็อตสองตัวเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับด้านข้างข้างตัวยกออกมาดูก่อนได้เลยนะครับ เพราะมันเปลี่ยนง่ายนะครับจะได้สั่งอะไหล่ไปแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่เอา อย่างนี้อันอย่างนี้แพงค่าส่งนะครับไม่ได้แพงอะไร เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแก้ให้แล้วเปลี่ยนยกชุดเลย ตอนแรกก็จะเปลี่ยนเฉพาะลูกนี้กับแหวน ดูด้านนี้คดด้วยนะครับเปลี่ยนหมดเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราจัดมา test กันแป๊บนึงจบแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูแรงดันกันนะ ปิดตรงนี้ก่อน test ดูแรงดันกันว่าช้าไวขนาดไหน เอาแค่ สามพัน พี เอส ไอ ก่อนนะ แค่โคตรไวอะครับ โคตรไวพอละ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว อาการนี้นะครับแก้ง่ายๆนะเปลี่ยนอะไรเลย อันนี้ อ่าลงช้าอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นที่ตรงนี้ตันด้วยเดี๋ยวผมแก้ให้ นะอันนี้เป็น guideline นะสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อจากร้านผมนะครับซ่อมอย่างนี้นะครับสั่งซื้ออะไหล่มาเพราะว่าขนาดอะไหล่แต่ละอันเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะครับท่านไปสั่งอะไหล่มานะ เนี่ยบางคนบอกว่าไม่เท่ากันไงให้ดู เนี่ยเห็นไหมรูเนี่ยนะครับ <coughs> รวมอะไรบางเจ้าเนี่ยเห็นไหม นี่ก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนกันไม่ได้แล้วนะแค่นี้ นั่นมันหลายอย่างนะครับที่มันไม่เท่ากันนะครับไม่ใช่ว่ามันเหมือนกันหมดนะเพราะคุณภาพมันต่างกัน ก็ท่านที่ไม่ได้ซื้อจากร้านผมนะ ให้ดูเป็น guideline นะครับผมไม่ได้รับซ่อมนะผมรับซ่อม service ฟรีเฉพาะลูกค้าที่ซื้อ จากร้านมีสติกเกอร์นี้เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับไม่ได้ซื้อก็ดูเป็น guideline เอาแล้วกันนะครับ ว่าจะทำยังไงอะไรยังไงนะขอบคุณมากนะครับเขียวใบท่อมสวัสดีครับผม